ไอ พลอยเวลา เอส ไอ ดูด้วยว่า เวลาที่ เนี่ยนูนนูนเนี่ย เอส ไอ มันจะนูนข้างหนึ่ง เนี่ย จริงเลย เนี่ย พวกที่เป็นล้มมาเนี่ยชอบเป็นเนี่ยเนี่ย นะ
เดี๋ยวไปแล้วค่ะ
อ่าไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เนี่ยนูนเลยเนี่ย นี่นูนละ ข้างหนึ่งเลย ก็ก็ใช้การกด ขยับ อย่างนี้นะ มันก็จะเคลื่อนมาหน่อยหนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็น สาคัมนะกดเลยไล่หาเลย คือเราไม่รู้หรอกว่ามันอยู่แถวไหนก็ไล่หา เอาลงนี้ พอละโดยมือมือเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวไกด์หา ก็กดลงไป เจ็บไหม
นิดหน่อย
เนี่ยเจ็บไหม
ไม่
อ่าไม่เจ็บก็ไม่ใช่ก็ไล่มาดูตัวนี้เป็น
แถวเนี้ย
อันนี้เป็นไหม
แถวนี้
แถวนี้คืออะไร เจ็บใช่ไหม
แถวนี้เจ็บนิดนึง
อืม อันเนี้ย พวกนี้มันจะมาถึงอันนี้ได้นะ ตัว piriformis ได้
มันตึง
อ่ามันตึง piriformis เฉย
เนี่ยที่อาจารย์กดเนี่ยส้นมือนะ
นี่นะนะ ก็ก็กดได้นี่กดไปเลย โมโม เราจะโม S ก็ได้หรือจะโมโม I ก็ได้ ฮะ อันนี้ก็คือถ้านี่โม S นะอันนี้ก็โม I นะกดไปเลย โม S บางทีก็โมโม S ก็ก็เจ็บ ฮะ เนี่ย กดประมาณเนี้ยประมาณสัก สิบนาทีด้วยนะอย่างน้อยกดไปเลย นะโมไปเลย
เฮ้ยมันคือการกระตุ้นอาการ
ฮะ กระตุ้นอาการที่ไหน เขาเรียกว่าอะไรนะการขยับมันก็ไปกระตุ้นอาการอยู่แล้วเพราะมันติดใช่ไหม มันจะเขา มันจะไปกระตุ้นอาการได้ไงก็เรียกมันมันทำให้เกิดอาการเพราะมันเป็นอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามันไม่เป็นแปลว่าอะไรรู้ไหม ไม่ใช่หมายถึงว่า
มันก็ไม่เจ็บไงมันก็ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามันไม่เป็นคือมันติดแล้วไงก็เหมือนที่ที่บอกไงถ้ามันแข็งแล้วมันเคลื่อนมาติดแล้วมันจะไม่เจ็บอะไรเลย ใช่ไหมแต่ถ้าเรากดลงไปนะมันจะเจ็บนะเพราะว่ามันยังมันยังไม่ติดคือมันยังไม่เคลื่อนเหมือน frozen น่ะ คือถ้ามันเป็น frozen เมื่อไหร่มันจะไม่เจ็บแล้ว อ่าเราก็แต่เราจะยกไม่ได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันเราก็พยายามกดลงไปเพื่อ เพื่อให้มันขยับลงไปคืนมันมันก็จะเจ็บเพราะว่ามันดุมันอยู่ออกมาอยู่ใน นอกแนวมันนานแล้ว นะ พอเสร็จแล้วเราออกไปข้างหงายแล้วไปบิดข้างข้างข้างนอนหงายนะ อันนี้คือเรากดเพื่อเพื่ออันนี้ก่อน บางทีมันไม่ไม่กดตรงนี้บางทีมันไม่นั่นนะ มันไม่หลุดนะเพราะมันมันกดนิดเดียวแต่ถ้ากดนานๆนะเอออันนี้เป็นเป็นปึ๊กเลยนะ เริ่มลงละ
มันเป็นเยอะไหมอาจารย์ มันเป็นเยอะหลุดเยอะไหม
มันเคลื่อนเยอะไหม เอ็งเอาเยอะหรือไม่เยอะ ฮะ
เอาตามเนื้อผ้า
ไม่ใช่เอาเยอะหรือไม่เยอะไงก็ถามไง
หนูจะตอบยังไง
เอ้า เอ็งก็ตอบมาดิ
คือทุกคนมันก็ไม่ได้อยากเป็นเยอะ
อ่าก็ไม่เยอะ
อืม
นั่นแหละ นั่นจะได้สบายใจไง
ยาบ้า
ไม่เยอะถ้าเยอะมันจะนูนมาเลยเฉยๆไม่เยอะหรอก
บอกแล้ว
ไม่เยอะแค่นู้นเฉย
มันมันไม่เยอะหรือไม่เยอะมันรักษาได้มันไม่ใช่ว่าเยอะหรือไม่เยอะหรือว่ามันตามเนื้อผ้าก็นี่ไง ก็กดลงไป นะ แล้วเราก็กด คือเรากดอย่างนี้นะเราไม่ใช่อันนี้อย่างเดียวนะเราต้องกดตรงนี้ด้วยนะตัว ตัว L ด้วยนะ ก็กด L ด้วย L ทุก L L ตั้งแต่ L สี่ ห้า เอส หนึ่ง อะไรเนี่ยแล้วก็ เอส สอง พวกเนี้ยกดลงไป เจ็บไหม
ปวด
อ่าหูถามตอบตรงดีมากถามเจ็บตอบปวด
ก็มันไม่เจ็บมันปวดอะ